รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดมาสิ
พี่เปียคือใคร
ก็เป็นเพื่อนพี่โนด
มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณ
ไม่มียังไม่มี
อ้าวแล้ววันนั้นที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณทำอะไร
ไม่ได้เป็นความจริงที่มึงพูด
ยอมรับมา
ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 เลย
แล้วคุณปิดประตูทำไมวันนั้น
ไอ้ควายมึงจะไม่พูดเช่นนี้มาแล้วชาวบ้านน่ะ กวักมือเรียกกันเต็มเลย
รัตนา มันมีคลิปหลุดออกมา พี่เปียกับรัตนาอยู่ในห้องกันสองคนเข้าไปทำอะไร
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนักนั่นชาวบ้านมากันเต็มเลย
รัตนา
เอาละขอความจริง
คุณอย่าหยาบคาย ผมถามว่าคุณไปทำอะไรในห้องกับพี่เปีย2 ต่อ 2บอกมา
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก
รัตนาอย่าหยาบคายกับพิธีกร
ขอให้พี่โนดพี่นายมาเลยค่ะ
รัตนาต้องใช้ไม่เดียวคุยกับนี้
อย่าทำอย่างนี้นะพี่
หยาบคายนะเราอะ เถียงครูทุกคำนะรัตนา จะโดนครูตีรู้ไหม ครูถามตอบด้วย
พูดไป เดี๋ยว
คุณรัตนา
ขอพระจัดสรรหนูด้วยเทินถ้าร้ายกายพระทำโทษไอ้ยี่นี่ยังหนัก
คุณรัตนา คุณรัตนา
จ๋า
คุณลองเล่าเหตุการณ์มาให้ฟังสิ
เล่าอะไรเลยพี่นึกไม่ออกเลย
วันที่คุณกับพี่เปียอยู่ในห้องกันสองคนคุณเข้าไปทำอะไรคุณเล่ามาสิ
แต่วันนี้แกค่อยพูดถึงบ้านตายไหมนะ
พระจ๋าฟังเหตุการณ์หนูด้วยนะ ไอ้ครูไอ้คนนี้อยู่บ้านนี้ไม่ได้เป็นความจริงขอพระทำโทษอย่างหนักชาวบ้านมากวักมือเรียกหนูเป็นเกือบ10 คนเนี่ยหนูมองเห็นเลยค่ะ เพื่อนพี่โนดโอเคพูดจาเพราะ
รัตนา คือผมบอกแล้วว่าป้ารัตนาเนี่ยเป็นคนรักษากฎระเบียบเป๊ะมากครับ เป็นคนที่รักษากฎระเบียบเป๊ะมากแกเป็นคนที่จิตใจเมตตาแกเป็นหัวหน้าพยาบาลแผนกผ่าตัดด้วย
เนี่ยพี่เขาพูดเพราะมากเลยนะพระย่อมรู้
นะแต่ที่คุณป้ารัตนาเนี่ยแกดีแกช็อกอ่ะก็เนื่องจากว่าสามีเนี่ยพี่เปียเนี่ยโดนข้างบ้านเนี่ยเอามีดแทงปาก พอแทงปากแล้วแกช็อกแล้วแกก็เรียกตำรวจจะเห็นว่าเนี่ยพี่โน้ตถือมีดมาด้วยถือเพราะมีดนั่นแหละแทงปากสามีแกนะ ประมาณ14 ปีแล้วที่แกเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ย ป้ารัตนาเนี่ยก็ต้องearly ออกมาก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเงินก้อนนั้นนะสามีก็คือพี่เปียเนี่ยเอาไปหมดเลย แล้วล่าสุดเนี่ยพี่เปียเพิ่งเกษียณจากรัฐวิสาหกิจซึ่งรัฐวิสาหกิจอันเนี้ยถ้าคุณได้เป็นหัวหน้าตรงนั้นน่ะเงินเกษียณขั้นต่ำเนี่ย20 ล้าน ขั้นต่ำนะ
เยอะอย่างนั้นเหรอ
20 ล้านครับ เพราะอะไรรู้ไหมอ่ะถึงผมถึงรู้เพราะถ้ามันมีคนเนี่ยมาหาผมอ่ะและจะเปิดร้านขายทองเนี่ยผมรู้เลย คนเนี้ยทำอาชีพอะไร เพราะอาชีพเนี้ยเกษียณปั๊บเนี่ยถ้าเป็นหัวหน้านะ ขั้นต่ำ คือ20 ล้านคนที่มาหาผมล่าสุดมาจากหัวหินได้มากี่ล้านรู้ไหม25 ล้าน25 ล้าน
เยอะ
เป็นหัวหน้านะคือแต่ละอำเภอต้องมี เขาเรียกว่า สะศูนย์น่ะแต่ละอำเภอ เป็นอาชีพที่คนคิดว่าเงินน้อยไม่น้อยครับ เป็นอาชีพที่ คนข้างในจะรู้ครับถ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยเงินเดือนสูงมาก เนี่ยก็คนหัวหินเพิ่งมาหาผมล่าสุดอะ เกษียณอะ ได้ไป25 ล้าน25 ล้าน
ไม่ใช่น้อยนะ
อย่างแฟนป้ารัตนาเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเข้าเกษียณเนี่ย และเขาเพิ่งเกษียณเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า25 ล้านเหมือนกัน ไม่ต่ำกว่า25 ล้าน และไอ้เงินก้อนที่ป้ารัตนาเนี่ย early ตอนที่ป้าจะป่วย เยอะนะครับ พี่เปียไม่เคยสนใจ รัตนาเลย
พี่เขาพูดอะไรที่ดีงามมากนะ
เยอะนะครับ พี่เปียไม่เคยสนใจ รัตนาเลย
พี่เขาพูดอะไรที่ดีงามมากนะ พูดเพราะ
แต่ป้ารัตนาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าแกเทิดทูนพี่เปียมากไม่เคยให้ร้ายพี่เปียไม่เคยให้ร้ายลูกสาวลูกสาวไปเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลนะครับพี่เปียก็เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลครับแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนรัตนาไม่ได้ คือใจรัตนาเอง แกไม่เคยเปลี่ยน แกไม่เคยเปลี่ยนนะ แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้ข่าวมาเนี่ย ป้ารัตนาเนี่ยไปอยู่กับพี่เปียเนี่ยกลับมาเนี่ยสะบักสะบอมหมดเลย นะหูตานี่เขียวหมดเลยญาติก็ถามว่าโดนอะไรมา รู้ไหมพี่วิตอบว่าไง ตกบันได แต่ความจริงมันไม่ใช่
โอ้
นี่คือคุณป้ารัตนา แต่ที่ผมแกล้งแกเนี่ยคือเราอยากรู้ว่าสมองแกเนี่ยหรือพัฒนาการของแกเนี่ยไปขั้นไหน แกเป็นคนดีมากครับคนพูดเพราะจริงนะป้ารัตนาเนี่ยยกเว้นผมยั่วผมชอบยั่วแกเพื่อให้แกเนี่ย ฮึกเหิมให้แกได้รู้ว่าไอ้คนนี้มันดีกับแกแกต้องดีด้วยไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ดีกับแกแกดีกับเขาหรือมันไม่ใช่
โอ้ย
แต่ตอนเนี้ยพี่เปียน่ะติดตามหมอปลาแฟมิลี่นะ ดูอยู่ตอนเนี้ย
พี่เปีย ผมอ่ะ ให้เกียรติพี่นะ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับป้ารัตนาด้วย ป้ารัตนากับครอบครัวป้ารัตนาเนี่ยไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับผมนะแต่ผมเห็นผู้หญิงคนนี้ รักคุณขนาดนี้ คุณน่าจะให้ใจเขาบ้าง คุณจะเอาป้ารัตนาไปดูแลหรือเปล่าเนี่ยมันเรื่องของคุณอ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะผู้หญิงคนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณมาคุยกับเขาครั้งสองครั้งเนี่ยจิตใจเขาเนี่ยจะแข็งแรงแข็งแกร่งหายวันหายคืนแน่นอนพี่เปีย ตีนะตีนะ
มากันแล้ว 3-4 คนน่ะ
ตีนะ
มากันแล้ว
นั่ง
แล้วมึงมาให้กูนั่งกูยืนทำไมเนี่ย
ออกกำลังกาย
ไม่ออกแล้ว
นั่ง นั่ง
โอ้มากันแล้วโอ้แอบแล้ว
ยืน ยืน
อย่านะอย่าตีฉันนะ
มาใกล้ๆทำไมเอา
โอ้ยตีกูแรงด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นอะไร ไฟเขาลูกเหรอ
มาแล้วโอเคมาแล้ว
ชอบมาเลยช่วยด้วยช่วยด้วยรับรักษาคนต่อแล้ว ครบยังไงบ้านตัวเองนะ
แม่เย็ด
ฮะ
รอพระคำโทษอย่างหนัก
ส่งจูบไปส่งจูบไปแบบนี้
อย่าเลยนะ
แบบนี้
อย่านะอย่ามาตีกูนะพี่โนดมาโอเค
เร็วส่งจูบ แบบนี้เร็ว
แล้วมึงมาสอนกูทำไมเนี่ย
เถียงเถียงเถียง
อย่านะอย่าตีนะ
จะทำไหม
พี่โนดมาแล้ว
แบบนี้
พระจ๋าช่วยดูนิดเถิน มาจริงๆด้วยโอเค
รัตนา
พี่เป็นคนดีมานี่ใกล้ๆจะบอกอะไรให้ฟัง
ฮะ เฮ้ยเป็นคนดีแล้วโอ้โอ้
พี่ เป็นคนดีก็ทำอะไรเรียบร้อยพี่พระย่อมรู้พี่
โอ้โอ้ โอ้
เฉยไว้นะ
โอ้กูเป็นคนดีแล้วกู
คนเยอะแล้วพี่เรียบร้อยอ่ะนั่งลง
โอ้ โอ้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 
โอเคคุยกันอย่างนี้ดีแล้ว
เอาคุย แล้วไป
หน้าตาก็สดชื่นไม่ใช่คนไร้กาจนะ
โอ้
เอาไม้ทิ้งไปเลยพี่ ทิ้งดีมากเลยเนี่ยจะดูแลพี่อย่างดีเลยนะ
โอ้
จะพูดดีๆ ใช่พระอวยพรพี่เอาเงียบดีละ
โอ้ โอเคนะขอตัวก่อนนะแล้วทานข้าวยังจ๊ะ
จ้า มีอะไรทานละพี่
ขนมหวาน
ไปด้วยกัน
แต่มีตังค์ป่ะเขาไม่มีตังค์นะ
ไปซื้อที่ไหนล่ะ
มีตังค์ป่ะล่ะ
ไม่มีเลย
ไป
หนีทำไมล่ะ
หนีทำไมล่ะ
นะถามถูกเนาะ เนี่ยหัวเราะก็พูดดีกันทั้งนั้น พระย่อมรู้ เดี๋ยวจะ